ปลุกหัวใจนักสู้ เมญ่า ซันซัน แต่งกลอนเนื่องในวาระ 4 มีนา กะเทยแห่งชาติ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนระอุในชั่วข้ามคืน จนแฮชแท็กสุขุมวิท 11 ติดเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ หลังเกิดเหตุการณ์กลุ่มกะเทยฟิลิปปินส์ 20 คน ได้รุมทำร้ายกะเทยไทย 2 คน จนได้รับบาดเจ็บ แถมยังมีการขโมยทรัพย์สิน ไม่เกรงกลัวกฎหมาย พร้อมถ่ายคลิปวิดีโอไปเผยแพร่ในประเทศฟิลิปปินส์ งานนี้พลังกะเทยไทยใครจะไปทนไหว ได้เกิดเหตุการณ์นัดกอบกู้ศักดิ์ศรีหน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง ที่กลุ่มกะเทยฟิลิปปินส์พักอยู่ในซอยสุขุมวิท 11 จนมีการเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2567 ว่าวันกะเทยผ่านศึก ในขณะที่เมญ่า ซันซัน เจ้าของตำแหน่งมิสฟาบูเลอร์ไทยแลนด์ 2023 ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเหตุการณ์นี้เช่นกัน ด้วยการแต่งกลอนให้พี่น้องกะเทยไทย เพื่อเป็นกำลังใจเนื่องในโอกาส 4 มีนาวาระกะเทยแห่งชาติ
เอิงเอิงเอย 4 มีนาจารึกศึกครานี้ เราเป็นคนพื้นที่ ไม่หนีหาย มาล้วงคองูเห่า มึงต้องได้ ไม่ต้องทำเขินอาย มึงลงมา สุขุมวิท 11 700 หมัด สารพัดตัวแม่ พร้อมแล่มา อีผักผักทำมันไรน้ำยา หล่อนได้กินน้ำตา ทุกคราไป Power Bank เตรียมไว้ให้เสร็จสรรพ ห้ามให้ดับกลางทางนะแม่จ๋า 30 เปอร์ที่เหลือพอเยียวยา โซนนานาเป็นของแม่ อย่าไปยอม ขอบคุณค่ะ